พี่น้องทั้งครับ วันนี้ ต้องตั้งชื่อเรื่องนี้ว่า รัฐบาลป๊อกเด้ง แพ้ น้องหมูเด้งครับ เรียกว่าแพ้อย่างขาดลอย คือทำอะไรเนี่ยมันไม่เป็นที่สบอารมณ์ของพี่น้องประชาชน คิดแต่ละเรื่อง เหมือนกับเอาสะดือคิด แล้วเป็นยังไงครับ จะสนับสนุนให้เล่นการพนันกันทั้งบ้านทั้งเมืองเล่นกันตั้งแต่เที่ยงยันเที่ยงคืน อย่างนั้นหรือครับ ยี่สิบสามการพนันบอกถูกกฎหมายตำรวจไม่ต้องไปจับนะ เป็นเรื่องที่ถูกกฎหมาย อย่างที่เขาบอกว่าเอาเรื่องสีเทาขึ้นมาบนอยู่ข้างบน มันก็กลายเป็นเรื่องที่ พี่น้องประชาชนทุกตำบลทุกหมู่บ้าน ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว ปลูกฝังให้ลูกหลานเล่นการพนัน เปิดบ่อนการพนัน แล้วบอกจะทำให้เงินสะพัด ให้เงินเข้าประเทศ ให้เศรษฐกิจดีขึ้น นี่มองแต่ในด้านบวกของรัฐบาล ป๊อกเด้งนะ มองในด้านบวก แต่ถ้าเรามองในด้านลบเราจะเห็นว่าหนึ่ง มันจะก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรม อาชญากรรมจะเกิดขึ้นมากมายจากบ่อนการพนันที่มีอยู่ทั่วประเทศ จะบ่อนเล็กบ่อนใหญ่ ก็แล้วแต่ ไม่มีประเทศไหนเขาทำหรอกครับ บ้านเราต้องเริ่มต้นด้วย การส่งออก และต้องการเริ่มต้นด้วยการท่องเที่ยว ฉะนั้น เมื่อเราหาเงินในสองอย่างนี้ไม่ได้ หันรีหันขวางกูไม่รู้จะไปทางไหนกูก็ เปิดป๊อกเด้ง เปิดไพ่ทุกชนิด เกิดพนันเปิดพนันชกมวยสารพัดวงไพ่ว่างั้นเถอะ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นกฎหมายเรียบร้อยแล้ว เจ้าภาพก็ถือรัฐบาลชุดนี้โดยกระทรวงมหาดไทย ตามพระราชบัญญัติการพนันพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ก็มีหลายอย่าง ยี่สิบสามอย่างเนี่ยที่เขาบอกอะ เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าไปยันเที่ยงคืน แล้วว่าเที่ยงคืนยันสว่าง นี่ก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับรัฐบาลชุดนี้คือเขาจะเอาดีทางนี้ หาเงินทางนี้ เพื่อที่จะให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นเศรษฐกิจมันสะพัดขึ้น ซึ่ง จะมีคนเห็นด้วยสักเท่าไหร่แต่ถามผมบุญรวีไม่เห็นด้วยหรอครับ บุญรวีไม่เห็นด้วย ไอ้ที่เขาเปิดบ่อนการพนันเนี่ยหลายแห่งรอบบ้านเราไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาพม่าหรือว่าลาว มันได้ประโยชน์ไหมมันได้ผลไหม มันไม่ได้ผลหรอกครับไม่มีคนเข้าไป ตอนนี้เหมือนกับ เหมือนกับบ่อนร้างเหมือนกับสถานที่ที่เป็นเป็นสถานที่ร้างเหมือนกับกัมพูชา ที่ไปเปิดสีพระศรีอนุวิน กัมปงโสม ไปดูเถอะครับตึกร้างๆทั้งนั้น สูญเสียงบประมาณไปไม่รู้เท่าไหร่ แม้กระทั่งหมาเก๊าซึ่งเขาประสบความสำเร็จเวลานี้เขาก็ลด ลดการอนุญาตที่เคยให้ยี่สิบปีเอ่อสิบปีเดี๋ยวนี้เหลือครั้งละห้าปีห้าปีเขาจะเปลี่ยนแปลงหมาเก๊า ให้เป็น ธุรกิจศูนย์กลางการเงินการทอง นี่เขาเริ่มเปลี่ยนแล้วเขารู้ว่าคน คนเริ่มหนีการพนันแล้ว เพราะการพนันยังไงมันก็โกงไม่โกงก็ไม่ชนะ มันก็เงินจากประสิวประสร้อยทั้งหลายเนี่ยไปให้เขาโกง ไปให้เจ้ามือใหญ่มันโกง แล้วบ้านเมืองมันจะเป็นยังไงนึกวาดภาพดูสิ ผมถึงตั้งชื่อรัฐบาลชุดนี้ว่ารัฐบาลป๊อกเด้งไง รัฐบาลป๊อกเด้ง เหลือไปดู น้องฮิปโป้หมูเด้งบางซี ซึ่งน้องฮิปโป้หมูเด้งสร้างแต่ชื่อเสียงสร้างแต่ความน่ารัก ให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศหรือทั้งโลกเนี่ย เขาติดอกติดใจแล้วเขารักเขาชอบ ทำตัวอย่างกับน้องหมูเด้งสิครับ จนกระทั่งวันนี้น้องหมูเด้งสุด fever ครับดังไปทั่วโลก จนกระทั่ง สวนสัตว์เขาเขียวแตกฮะ วันหยุดยาวๆอย่างนี้โดยเฉพาะปิดเทอมอย่างนี้คนแห่ไปรอคิวตั้งแต่ตีห้า ไปรอคิวตั้งแต่ตีห้าทำให้จังหวัดชลบุรีในรถติด ผมเนี่ยพาหลานไปไม่ได้เข้าแล้วครับฝนตกจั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 กต้องเลี้ยวกลับรอวันเหมาะสมแล้วก็จะไปใหม่ จะไปใหม่ โชคไม่ดีที่ไม่ได้เห็นน้อง ฮิปโป้หมูเด้ง แต่ก็ได้ดูทางภาพได้ดูทางวิดีโอได้ดูพฤติกรรมได้ดูความน่ารักของน้องหมูเด้ง รัฐบาลควรจะเอาอย่างน้องหมูเด้ง แต่เวลานี้แพ้แพ้น้องหมูเด้งขาดเลย ชื่อเสียงน้องหมูเด้งดังไปทั่วโลกแต่ชื่อเสียงของรัฐบาลมันเป็นไงดังในทางลบ ดังในทางลบ นายกออกมาแสดงวิสัยทัศน์แต่ละทีนี่เชิมครับ ผมดอกบอกได้อย่างเดียวว่าเชิม เด็กๆเอาไปล้อกันเอาไปล้อกันเรื่องแม่น้ำโขง เรื่องน้ำท่วม ภาคเหนือไม่ว่าจะ จากเชียงใหม่มาลำพูนน้ำไหลมาอยู่ อ่างเก็บน้ำภูมิพล แล้วมันก็จะไหลลงแม่น้ำโขง คนเขาก็มาตั้งปุจฉา ตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยเฮ้ยเธอพูดได้ยังไงวะเนี่ย พูดได้ยังไง จากภูมิพลเขื่อนภูมิพลไปแม่น้ำโขง นะ หรือการเอ่ยชื่อประธานาธิบดี ของ ประเทศจีนผิดอย่างเงี้ย ไปเอ่ยชื่อนายกก็เป็นประธานาธิบดี ซึ่งใครก็รู้เป็นประธานาธิบดีที่ดังที่สุดที่มีชื่อเสียงที่สุด ก็คือสีจิ้นผิง คือคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย สักแต่จะเป็นมีสตังค์ทุกอย่าง พ่อแม่สนับสนุนให้เป็นก็เป็น ก็เลยมานั่งทำงานอย่างนี้มันก็เฉ่มยิ่งกว่านายกปูอีก ก็ลองไปดูนายกปูสิ ผู้คนทั้งโลกเขากล่าวขวัญว่าไง คุณเปิดไปใน Google แล้วคุณพิมพ์คำว่า อีโง่ แล้ว Google มันจะบอกว่าคือใคร ส่วนนายกคนนี้ผมไม่รู้เขาจะตั้งฉายาว่ายังไง นะเขาจะตั้งฉายาว่าจัดเงาหรืออะไรก็แล้วแต่ผมก็ไม่รู้นะ ยังไม่ได้ตั้งฉายา ยังไม่ตั้งฉายา ขนาดคำว่า สาธารณรัฐ ประชาชนจีน ก็ยังอ่านผิดเป็น ยังอิดอ่านผิดเลยยังพูดผิดเลยเป็น อะไรอะสาสา สาธารณรัฐสาธารณรัฐหรืออะไรเนี่ยนะซึ่งคนก็ไปล้อกัน ผมก็ไม่อยากจะช้ำย้ำให้เธอเสียใจหรอก ยังให้กำลังใจเธออยู่ ยังให้กำลังใจ ท่านนายกอิงอยู่ ว่า มันควรจะปรับปรุงเรื่องอย่างนี้ควรจะระวังในการพูดจาในเวทีสากลก็ดีในประเทศไทยก็ดีให้เด็กๆมันล้อให้ประชาชนมันล้อเลียนให้ประชาชนมัน มันมันเอาคำพูดของนายกมา เยาะเย้ยถากถางซึ่งผมเองก็ไม่พอใจ ไม่พอใจครับ คือเขาเป็นนายกของประเทศไทยเป็นผู้นำของประเทศไทย เราให้เกียรติเสมอ แต่นายกไม่ดูว่า เกียรติที่ประชาชนมอบให้เกียรติยศที่ประชาชนมอบให้ นายกทำลายตัวเองทั้งหมดครับ นี่ถึงยอมรับความจริงว่านายกทำลายตัวเองทั้งหมด เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเนี้ยแต่มันเป็นเรื่องสำคัญ มันเป็นเรื่องสำคัญฉะนั้น การที่ผมออกมาสรุปวันนี้ออกมาคุยวันนี้ ว่ารัฐบาลป๊อกเด้งเนี่ยก็คือหนึ่งคุณสนับสนุนการพนัน หันลีหันขวางไม่รู้จะเอาที่ไหน นโยบายกี่ข้อเวลานี้ทำได้สักเท่าไหร่ รัฐบาลเพื่อไทยเป็นรัฐบาลมาเกือบปีแล้ว ตั้งแต่ นายกเศรษฐามาถึงนายกอิง แล้ววันนี้จนได้ฉายาว่าเป็นรัฐบาลป๊อกเด้งไง เพราะไปเกี่ยวกับการพนัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนการพนันเพื่อปลุกเศรษฐกิจของประเทศชาติเฮ้ยมันเป็นไปได้หรือวะ ถามมันเป็นไปได้นะ เมื่อปลุกเรื่องนี้ ผมก็เอาไปเปรียบกับน้องฮิปโป้หมูเด้งไง น้องฮิปโป้หมูเด้ง น่ารักถามใครใครก็บอกว่า ตามที่บุญรวีพูดนะน่ารักครับ นะแล้วทำยังไงรัฐบาลจึงจะทำตัวน่ารักเหมือนกับน้องหมูเด้ง ไปปรับปรุงตัวเอง ยังไปได้อยู่ ไม่ต้องมากังวลนักร้องนักร้องอะไรที่ท่านกังวลวันนี้นะ มากังวลนักร้อง นะว่า บริหารงานไปไม่รอดเพราะนักร้องร้องกันมากมายอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วก็ทำให้เป็นอุปสรรคต่อรัฐบาล มันไม่จริงหรอกครับถ้าเราเราตั้งใจทำงานนะไม่ต้องไปกลัว นักร้องจะมาเจาะยางหรือจะทำให้ทำงานยากเนี่ยมันไม่ยากถ้าตั้งใจดีเพื่อประชาชน อยู่ที่คุณตั้งใจหรือเปล่า อยู่ที่คุณตั้งใจหรือเปล่าถ้าตั้งใจทำประโยชน์